สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ ปลั๊กต่อพ่วงสายไฟนะครับ โดยใช้ถังสีเก่าเป็นตัวเก็บสาย ก็วิธีการทำก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เราจะติดตั้งตัว เต้าเสียบเนี่ยไว้ที่ฝาถังสี จากนั้นก็จะเจาะรู แล้วก็ให้สายสามารถลงไปเก็บในถังได้นะครับ เป็นถังสีที่เราใช้สีหมดแล้ว อันนี้จะสะดวกสำหรับการใช้งานประเภท ถ้าเป็นช่างเนี่ยเราไม่ได้ใช้ สายพ่วงนี้ตลอดเวลา ก็จะใช้การเก็บ สายเข้าไปในถังสี เมื่อใช้งานก็หิ้วไปใช้ได้เลย เมื่อใช้เสร็จแล้วก็สามารถที่จะ ม้วนเก็บไว้ด้านในแบบนี้นะครับ ล็อกเข้าไปที่ฝาแบบนี้ แล้วก็ จัดเก็บไว้ก็จะสะดวกเรียบร้อยดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม